สวัสดีครับ Siripanอุปกรณ์การเกษตรนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้ตัวนี้นะครับ มีคนหลายคนถามมาว่าเป็นต้นกล้าเล็กๆ สามารถปลูกได้หรือเปล่า ครับวันนี้จะมาลองครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มี2มือจับนะครับ สามารถบีบข้างเดียวก็ได้หรือบีบ2ข้างก็ได้ วันนี้จะลองกับ ผักสลัดนะครับ ต้นเล็กๆครับ อันนี้ผมลองลงมาแล้ว 4-5 ต้น แปลงตรงนี้จะเป็นแปลงที่เราจะปลูก พวกต้นหอมนะครับ หอมแดง หอมขาว หอมกระเทียมครับผม แปลงยังไม่ได้ขึ้นพรวนดีนะครับ จะลองดูว่าไอ้ดินก้อนใหญ่ๆนี้ปลูกสลัดได้ไหม ครับ รุ่นนี้ก็จะมีตัววัดระยะนะครับ ซึ่งผมตั้งระยะไปแล้วประมาณ1ฟุต ประมาณนี้นะครับ วิธีใช้นะครับ จากต้นที่เราปลูกก่อนหน้านะครับ เราก็ วัดจากระยะตรงนี้ครับ ประมาณ1ฟุต แทงลงไปในดินนะครับ แทงลงนะครับ แทงลงดิน เอาต้นกล้าผักสลัดนะครับ ต้นกล้าผักที่เราต้องการปลูก ครับใส่ลงไป ยกขึ้นมานิดหน่อยครับ ก่อนจะบีบ เพราะว่าตัวนี้มันต้นกล้าค่อนข้างเล็กนะครับ พอบีบปุ๊บ นะครับ ดินก็จะไหลไปกลบบาง ถ้าเป็นต้นกล้าใหญ่ๆไม่ต้องลง ไม่ต้องถอนขึ้นมาก็ได้นะครับ ปล่อยลงลึกไปเลยก็ได้ นี่ก็ลงขึ้นมาหน่อยนึงครับ ก่อนบีบ นะครับ ประมาณนี้ ถามว่าสามารถใช้ปลูกต้นอะไรได้บ้างนะครับ ก็ปลูกได้ทุกอย่างครับที่เล็กกว่ากระบอกนะครับ เล็กกว่าขนาดกระบอก สามารถปักตะไคร้ได้ สามารถปลูกต้นกล้าพริกได้นะครับ กล้าต้นพริกก็ได้ กล้าแตงโม กล้าแตงกวา พวกแตงทั้งหลายก็ได้นะครับ กล้าปลูกกล้าข้าวโพดก็ได้นะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาลองต้นข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดที่เป็นแป้งอาหารสัตว์นะครับ อันนี้ก็ ในถาดเพาะไว้ แล้วก็ออกมา ทดสอบดู ครับวิธีเหมือนกันครับปักลงไป แต่คราวนี้เราไม่ต้องถอนขึ้นมานะครับ ไม่ต้องถอนขึ้นมาก่อนบีบ ใส่แล้วก็บีบได้เลย นี่ครับก็จะได้ ในระยะที่ ห่างกันพอดีนะครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ มีตัววัดระยะ ซึ่งเราสามารถ ไขขันสกรูและสามารถปรับระยะได้ตามความถนัด ครับ ก็ฝากไว้กับ เครื่องปลูกต้นกล้าครับสแตนเลสทั้งชิ้นนะครับ กระบอก งาน3นิ้ว กระบอก3นิ้ว มีตัวบีบ2ตัว สามารถเพิ่มแรงบีบได้ในดินที่แข็ง นะครับ สามารถบี สองข้างได้หรือบีบข้างเดียวก็ได้นะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ พร้อมกับตัว แท่งวัดระยะนะครับ สามารถใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ได้เลย สามารถปรับ ให้ตามความถนัดที่เราจะใช้นะครับ ตามหน้างานที่เราจะใช้ครับ เป็นงานสแตนเลสทั้งชิ้นครับ ไม่เป็นสนิม สำหรับวันนี้เราลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ